เมื่อปีศาจชั่วร้ายออกอาละวาดมือปราบผู้เกรี้ยวกราดจึงต้องออกโรง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการสปอยซีรีส์เกาหลีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมีซีรีส์สายดาร์กล่าปีศาจสุดมัน ที่จะทำให้ทุกคนนั้นนั่งไม่ติด พร้อมลุ้นระทึกไปกับการเอาตัวรอด และความหล่อจนละสายตาไม่ได้ของพระเอกกับเรื่อง Island เกาะปีศาจ ถ้าพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วไปฟังคลิปสปอยกันเลยค่ะ ซีรีส์เปิดเรื่องมาด้วยการบอกเล่าตำนานทำนา ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เกาะเชจูแห่งนี้ ซึ่งทุกชีวิตเคยอยู่ร่วมกันอย่างปลองดอง แต่ความปลองดองนั้นก็อยู่ได้ไม่นานนัก เมื่อเกิดกลียุคขึ้น จากการปะทะกันระหว่างเทพเจ้ากับเหล่าสิ่งมีชีวิต และพระเจ้าได้ทรงเสกให้ลูกทั้ง 46 เป็นรูปปั้นหินทนฮาและผนึกประตูเอาไว้ ไม่ให้เหล่าปีศาจออกมาอาละวาดอีก แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันกลับเกิดความโกลาหลขึ้นอีกครั้ง ที่เกาะเชจูบ่าวสาวคู่หนึ่งดันด้นมาถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกันด้วยความสุข หวังว่าจะได้ภาพสวยๆ ไว้ชื่นชมในงานแต่ง เมื่อมาถึงยังสถานที่ตามคำล่ำลือของช่างภาพที่โม้ว่ามันสวยมาก พวกเขาก็อดดีใจไม่ได้ เจ้าสาวได้เห็นรูปปั้นทนฮาหนึ่งคู่วางอยู่ และอดไม่ได้ที่จะเอามือไปแตะที่จมูกของมัน เพราะตามตำนานเล่าว่าแตะแล้วจะได้ลูกชาย แต่ระหว่างที่ช่างภาพกำลังจัดแจงกล้องอยู่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เห็นรูปปั้นตรงหน้าสลายไปกับตา โดยไม่รู้เลยว่าความซวยบังเกิดขึ้นแล้ว เพราะดันไปเปิดผนึกมันออกมา ควันสีดำพวยพุ่งมาสู่ทั้งคู่ แล้วพวกปีศาจก็เข้าสิงร่างบ่าวสาว และมันก็ไม่หยุดแค่นั้น ช่างภาพดวงซวยก็โดนปลิดชีวิตไปด้วย แต่ทว่าโลกก็ไม่ได้โหดร้ายนัก เมื่อมีนักปราบปีศาจสุดหล่อในชุดสีดำปรากฏตัวขึ้น และเข้าจัดการกับปีศาจในร่างเจ้าบ่าวจนมันสลายไป และเขาคนนี้ก็คือพระเอกของเรื่อง ด้านอีกฟากหนึ่งของโลก บาทหลวงในคริสตจักรได้เห็นรูปภาพคำทำนายที่มีเลือดไหลออกมา บาทหลวงรู้ได้ทันทีว่านี่คือสัญญาณว่าโลกจะตกอยู่ในอันตรายโดยเหล่าปีศาจอีกครั้ง จึงได้เรียกให้บาทหลวงโยฮันสุดหล่อมาพบ และเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับช่วงที่โลกเกิดโกลาหลเกือบถูกครอบงำด้วยปีศาจ ผู้หญิงในภาพวาดเป็นความหวังเดียวและผู้ช่วยให้รอด ที่จะช่วยรักษาสมดุลและปกป้องโลกนี้ จึงได้ขอให้เขาเดินทางไปเกาหลีเพื่อปกป้องเธอและโลกใบนี้เอาไว้ ซึ่งตอนนี้โชคชะตานำพาเธอกลับไปที่เกาะแห่งนั้นอีกครั้ง ตัดมาที่วอนมีโฮ ลูกสาวเศรษฐีของตระกูลแทฮันกรุ๊ปนางเอกของเรื่องที่สวยเก่งฉลาด แต่ก็มิวายโดนเกลียด เพราะอาของเธอหวังอยากฮุบสมบัติของเธอนั่นเอง จึงได้คอยวางแผนแอบเล่นงานหลานอยู่ลับๆ และเมื่ออารู้ว่านางเอกแอบตรวจสอบกิจการต่างๆของตัวเองก็ไม่พอใจมากคิดว่านางเอกกำลังล้ำเส้นเธออยู่ ระหว่างทางที่นางเอกนั่งรถกลับบ้าน ดันเกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่อมีรถคันหนึ่งมาขับปาดหน้า เลขาคังจึงได้รีบลงไปเคลียร์ให้ แต่ก็ไม่ได้ผล พวกนั้นกลับบอกให้เลขาคังขอโทษอย่างจริงใจ แล้วจะไม่เอาเรื่องนางเอกจึงได้ลงไปดูและพูดจาดีๆกับพวกนั้นพร้อมขอโทษ แต่พวกนั้นก็ยังไม่ยอมหยุดบังคับให้เลขาคังก้มหัวขอโทษอีกด้วยนางเอกที่ทนดูไม่ได้เลยจับไอ้หนุ่มร่างยักษ์ทุ่มลงไปต่อหน้าแหมนางเอกสวยรวยเก่งไม่พอยังบู๊เก่งอีกต่างหากแต่ก่อนจะขึ้นรถนางเอกเพิ่งสังเกตเห็นว่าพวกนั้นแอบถ่ายรูปเอาไว้ เมื่อคลิปถูกเผยแพร่ออกไปเนก็กลายเป็นข่าวใหญ่ สื่อและสาธารณชนออกมาโจมตีอย่างหนักเรื่องเธอทำร้ายคนอื่น ผู้ถือหุ้นไทฮันกรุ๊ปเรียกประชุมผู้ถือหุ้นทันทีเพราะหุ้นร่วงเป็นแถบ และแผนการนี้เนก็เดาออกได้ว่าเป็นฝีมือคุณอาของเธอนั่นเอง หลังจากนั้นนางเอกก็ถูกพ่อตำหนิชุดใหญ่ที่ทำให้หุ้นร่วงดิ่งลงเหว และต้องเปลืองเงินไปกับการอุดปากพวกถือหุ้นในครั้งนี้ พ่อบานจางคนสนิทของพ่อนางเอกเสนอให้นางเอกไปเก็บตัวเงียบๆที่อื่นสักพัก ซึ่งพ่อนางเอกก็เห็นด้วยตามนั้น หลังจากนั้นนางเอกก็ถูกส่งตัวไปเป็นครูสอนจริยธรรมที่โรงเรียนมัธยมปลายทำนาบนเกาะเชจู เมื่อมาถึงเกาะเชจูนางเอกก็ถูกพวกนักข่าวดักรอรุมสัมภาษณ์ แต่ก็ได้เลขาคังเล่นใหญ่ช่วยนางเอกเอาไว้บอกให้เธอหลบไปที่ลานจอดรถก่อน นางเอกรู้สึกแปลกๆเมื่อมาถึงที่เกาะแห่งนี้ แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรมากและโทรหาเลขาคังให้มาเจอกันที่ลานจอดรถได้แล้ว แต่แล้วความซวยก็มาเยือนนางเอกแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อปีศาจในร่างเจ้าสาวเห็นนางเอกเขาก็วิ่งไล่ล่าเธอทันทีนางเอกใส่เกียร์หมา4x100วิ่งหนีเอาตัวรอดแบบชนิดหืดขึ้นคอ และมาหลบอยู่ที่หลังรถ ใช้ skill การเอาตัวรอดหลบหนีมันได้อยู่แป๊บนึงก็ถูกมันเห็นเข้าจนได้ นางเอกวิ่งหนีใส่เกียร์อีกครั้ง และวิ่งไปหลบอยู่ในรถคอนเทนเนอร์ ปิดประตูหนีมันมาได้ พอได้นั่งพักหายหอบอยู่อึดใจหนึ่งก็ถูกปีศาจตะกุยตะกายเอามือแหวกจนรถพัง แล้วมันก็จ้วงเข้ามาจะเล่นงานนางเอกอีก เธอกรีดร้องสุดชีวิตและคิดว่าคงไม่รอดแน่แล้ว แต่จู่ๆชายชุดดำก็โผล่มาช่วย เธอแอบมองเขาต่อสู้กับปีศาจด้วยความเหลือเชื่อ เขาตะบี้ตะบันชกต่อยกับปีศาจซัดไปซัดมา จนเผลอมองหน้าเธอเขา และก็โดนปีศาจอัดเข้าให้ทีนึง แต่พอเรียกสติได้เขาก็กลับไปซัดกับมันใหม่ หลังจากนั้นพระเอกก็มาช่วยนางเอก เธอรู้สึกวูบๆจ้องมองหน้าเขาแล้วก็หมดสติไป เมื่อเธอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งก็ถามหาแต่ชายชุดดำที่ช่วยเธอเอาไว้ แล้วก็เล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นให้กับลุงจางและเลขาคังฟัง แต่พวกเขาก็ดูเหมือนไม่เชื่อกับสิ่งที่เธอเล่า เธอเดินดูรอบๆที่พักก็รู้สึกว่าที่นี่เหมือนป้อมปราการเอาไว้ขังเธอยังไงอย่างนั้น เลขาคังจึงได้บอกว่าคุณพ่อจางบอกให้พักที่นี่เพราะที่โรงแรมคนจะจับจ้องเยอะ ต่อมาพระเอกก็เอาหินปีศาจกลับมาผนึกไว้ที่สุสาน คุณย่าแฮนยอที่คอยดูแลที่นี่ถามพระเอกว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นพอรู้สึกได้ถึงแผ่นดินแผ่นน้ำสั่นสะเทือนเลือนลัน จากนั้นก็ถามต่อว่าผู้หญิงคนนั้นเหมือนนางเลยใช่ไหม และถามว่านางจำพระเอกได้หรือเปล่า พระเอกตอบว่าจำไม่ได้ และไม่แน่ใจว่านางจะใช่ผู้หญิงในคำทำนายหรือเปล่า คุณย่าคิดว่าในที่สุดโชคชะตาที่หยุดชะงักของพระเอกก็จะได้เดินต่อสักที พระเอกย้อนคิดถึงเรื่องราวของตัวเองที่นี่ในยุคโบราณ เขาเป็นคนเดียวที่รอดจากน้ำมือของปีศาจมาได้ และถูกพวกนักบวชนำตัวมาชุบเลี้ยงที่วัด นักบวชจงระยองคิดจะหาตัวเด็กๆมาเลี้ยงเพื่อสร้างให้เป็นผู้สังหารปีศาจ เพราะเขาคิดว่าไม่มีหนทางอื่นอีกแล้วที่จะหยุดปีศาจได้ และไม่อยากให้คนทั้งหมู่บ้านถูกปีศาจโลกีเข่นฆ่าจนหมด เกรงว่าหินผนึกที่ปิดเอาไว้คงอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว หลังจากนั้นนักบวชจงระยองก็พาเด็กที่พวกเขาจับมา ฝึกให้รับเลือดของปีศาจโลกีที่จับมาได้ พวกนักบวชใช้กรีดเอาเลือดของปีศาจโลกีเข้าร่างของเด็กๆ จนสุดท้ายก็เหลือแค่2คนที่รอดมาได้ ซึ่งก็คือพระเอกและคุ้งทัน สร้างให้พวกเขาเป็นนักปราบปีศาจครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจที่ไม่อาจใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์ทั่วไปได้อีก หลังจากนั้นพวกนักบวชก็ฝึก skill การต่อสู้ให้กับเด็กทั้งสอง ทั้งสองคนถูกฝึกหนักมากจนเด็กสาวอย่างวอนจองที่เห็นเขาอดรู้สึกสงสารไม่ได้ ตัดมาที่นางเอกทักทายกับครูใหญ่ที่โรงเรียนมัธยมปลายทำนา และเธอก็ได้เป็นครูสอนแนะแนวของที่นี่ มาวันแรกก็ถูกคอมเมนต์ซะแล้ว เพราะบรรดาครูๆที่นี่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเธอเท่าไหร่ คงเพราะข่าวฉาวที่เกิดขึ้น แต่เธอก็ดูเหมือนจะมีเรื่องให้ยิ้มออกได้บ้าง เพราะที่โรงเรียนแห่งนี้มีซูจินซึ่งเป็นเพื่อนที่รู้จักเธออยู่ด้วย ทั้งคู่ได้นัดแนะกันไปเจอที่ร้านคาเฟ่ในตอนเย็นเพื่อเม้าท์มอยกันสักหน่อย ระหว่างทางนางเอกเห็นข่าวคุณอาได้นั่งตำแหน่งประธานมูลนิธิวัฒนธรรมของไทฮันกรุ๊ปก็ไม่พอใจมากจึงได้โทรไปวีนกับพ่อ พ่อจึงได้บอกว่าให้โอกาสอาเขาจัดการหน่อยก็แล้วกัน นางเอกขัดใจพ่อไม่ได้แต่ก็บอกไปว่าจะให้โอกาสจนกว่าเธอจะกลับไปโซลเท่านั้น ระหว่างที่มุ่งหน้าไปคาเฟ่นางเอกก็ได้รับข่าวจากนักสืบที่ให้ไปสืบเรื่องของไอ้หนุ่มหุ่นยักษ์ที่มาหาเรื่องก่อนหน้านี้ จนได้รู้ความจริงว่าที่แท้แล้วเลขาคังรู้เห็นเรื่องนี้ด้วย หลังจากนั้นนางเอกจึงได้ลงจากรถมาถามเลขาคังว่าถูกจ้างด้วยเงินกี่ล้านวอนกันล่ะ ทีแรกเลขาคังก็ปฏิเสธ จนนางเอกต้องเอาหลักฐานที่นักสืบส่งมาให้ดูนางเอกบอกว่าเกลียดญาติพี่น้องและครอบครัวเสมอ เพราะพวกเขามีแต่แก่งแย่งและดึงเราไว้ต่ำลง แต่กลับเห็นคุณลุงจางกับเลขาคังเป็นเหมือนคนในครอบครัวมากกว่า จึงอยากรู้เหตุผลทำไมเลขาคังจึงได้ยอมหักหลังเธอ และจะถือว่าเราจบกันแค่นี้ เลขาคังสารภาพว่านี่ไม่ใช่การทรยศ แต่เขาอยู่ฝ่ายโน้นมาตั้งแต่แรกแล้ว สิ่งที่นางเอกได้ยินนั้นทำให้เธอเสียความรู้สึกมาก เลขาคังก็ยังใจดีเตือนนางเอกว่าโลกนี้มันไม่ได้อยู่ง่ายอย่างที่คุณหนูคิดหรอก โลกนั้นมันโหดร้ายและเย็นชากว่าที่คิดไว้มาก หัดมีสติเข้าไว้ นางเอกเลยจับเลขาคังทุ่มไปหนึ่งทีด้วยความโกรธ แต่ก็ยังใจดีให้รถเขาไปใช้ด้วย เลขาคังร้องไห้และบอกว่าเขาก็อยากเป็นคนบอกเรื่องนี้กับนางเอกก่อน แต่มันก็ไม่ง่ายเลย และขอโทษเธอด้วย แล้วจู่ๆเลขาคังก็ถูกปีศาจเข้าสิงร่าง ด้านนางเอกรีบโทรให้ลุงจางส่งคนมารับ แต่จู่ๆสัญญาณมือถือก็ขาดหายไป เมื่อเธอเห็นเลขาคังกลับมาอีกครั้งจึงได้ถามว่ามีเรื่องอะไรต้องพูดกันอีก ก่อนจะเห็นหน้าเขาชัดๆว่ามันไม่ใช่เลขาคังอีกแล้วนี่ว่า หลังจากนั้นเธอก็รีบเผ่นแนบใส่เกียร์หมาวิ่งหนี แต่ปีศาจก็ไล่ตามมาติดๆและบีบคอเธอเอาไว้ พระเอกโผล่มาอย่างเท่อีกแล้วและช่วยเหลือนางเอกไว้ได้ทัน และเมื่อเห็นเธอทำให้เขาอดคิดถึงวอนจองไม่ได้ ในคืนหนึ่งวอนจองได้แอบขโมยกุญแจห้องขังมาช่วยพวกเขาให้หนีออกไป ขณะที่วอนจองไขกุญแจพระเอกที่เป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจควบคุมตัวเองไม่ได้เข้าไปกัดแขนวอนจองจนได้รับบาดเจ็บแต่เธอก็ไม่ได้โกรธเขาเพราะเข้าใจว่าเขาคงตกใจมากทั้ง3คนหนีออกมาได้พวกเขายิ้มอย่างมีความสุขที่ได้เห็นโลกภายนอกที่เป็นอิสระอีกครั้งแต่ระหว่างทางวอนจองที่ได้รับบาดเจ็บกลับหมดสติไป พระเอกสำนึกผิดที่เป็นเพราะตัวเองนั้นทำให้เธอบาดเจ็บจึงได้แบกวอนจองกลับมายังวัดอีกครั้ง พวกนักบวชจึงได้จับพระเอกและคุงทันไว้ได้และเฆี่ยนตีพวกเขาที่หนีออกไป วอนจองเสียใจมากที่ทำให้พวกเขาต้องเจ็บตัวเพราะเธอ หลังจากนั้นวอนจองก็บอกลาพระเอกเพราะต้องไปสร้างหินผนึกและสัญญาว่าจะกลับมาช่วยพวกเขาขอให้พวกเขาอยู่ไว้รอดจนถึงตอนนั้น ด้านบาทหลวงโยฮันสุดหล่อฮิปฮอปก็มาถึงที่เกาะเชจู คุณพ่อจางพาเขาไปดูห้องพักและแทบไม่อยากเชื่อว่าบาทหลวงจะยังดูเด็กอยู่เลยแถมยังพูดเกาหลีได้คล่องมากอีกด้วยซึ่งโยฮันนั้นก็จากเกาหลีไปตั้งแต่10 ขวบแต่ก็รู้สึกคิดถึงเกาหลีเสมอและชอบดูซีรีส์และฟังเพลงเคป๊อปมากจึงทำให้เขาพูดได้คล่องคุณพ่อจางยังได้รู้ถึงวีรกรรมมากมายที่โยฮันปราบปีศาจที่ต่างประเทศซึ่งเขามีชื่อเสียงมาตั้งแต่อายุ17โยฮันโม้ใหญ่ว่ามั่นใจว่าจะปกป้องนางเอกและปลุกให้พลังในตัวเธอตื่นขึ้นได้ทั้งที่คุณพ่อจางบอกว่ามันไม่ง่ายหรอกซึ่งคุณพ่อจางก็ดูเหมือนจะรับรู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่านางเอกคือผู้ปลดปล่อยตามตำนาน ตอนที่เธอโทรหาเขาบอกตำแหน่งว่าอยู่ที่ไหนคุณพ่อจางก็ไม่ได้รีบไปช่วยเหลือนางเอกในทันที เพราะอยากให้ชายชุดดำปรากฏตัวก่อน พระเอกเข้าต่อสู้กับปีศาจโลกีและใช้ skill การต่อสู้ที่เหนือกว่ากำจัดมันไปได้หลังจากนั้นก็เก็บหินวิญญาณของมันกลับไป นางเอกถามว่าพระเอกเป็นใครเขาก็ไม่ยอมตอบได้แต่บอกให้เธออย่าหนีไปจากที่นี่และหายตัวไปเลย หลังจากนั้นคุณพ่อจางพาตำรวจมาช่วยค้นหานางเอกจนเจอ นางเอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าชายชุดดำฆ่าปีศาจและช่วยเหลือเธอเอาไว้แต่ตำรวจกลับไม่เชื่อและแอบคิดว่านางเอกเป็นบ้าหรือไม่ก็คงเมายาอะไรหรือเปล่า หลังจากนั้นคุณพ่อจางก็พานางเอกกลับมาพักผ่อน นางเอกคิดว่าตัวเองอยู่ที่เกาะแห่งนี้ไม่ได้อีกแล้วจึงได้โทรหาแท็กซี่ให้มารับเพื่อจะไปสนามบิน ขณะเดียวกันก็มีใครบางคนใช้เลือดของตัวเองปลุกปีศาจขึ้นมาอีก เมื่อนางเอกมาถึงสนามบินก็รีบไปซื้อตั๋วทันทีแต่เมื่อพนักงานรู้ว่านางเอกคือใครก็รีบรั้งตัวเธอเอาไว้และบอกว่าเป็นคำสั่งจากเบื้องบนลงมา นางเอกจึงได้ถูกตำรวจสนามบินเชิญตัวไปนั่งพักก่อนเพื่อรอคนมารับ แต่แล้วจู่ๆตำรวจคนหนึ่งที่โดนปีศาจเข้าสิงก็ตรงเข้ามาเล่นงานนางเอกตำรวจคนอื่นที่เห็นเขาจึงได้เข้าช่วยเหลือ นางเอกเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงรีบวิ่งหนีออกไป จังหวะนั้นเองชายคนหนึ่งเปิดประตูรถทิ้งเอาไว้นางเอกจึงได้ขโมยรถของเขาและขับหนีออกไป แต่เจ้าปีศาจก็ไปกระโดดเกาะรถมาจนได้ นางเอกพยายามขับหนีเบี่ยงรถให้มันหลุดแต่มันก็ไม่หลุดและทุบรถจนพังจะยุมหัวนางเอกให้ได้ นางเอกที่ประคองสติไม่อยู่ตกใจกลัวปีศาจที่จะเล่นงานจนไปชนเข้ากับรูปปั้นหินที่ตั้งอยู่กลางถนนทำให้รถคว่ำไป แต่เธอก็อึดมากไม่เป็นอะไรเลยและรีบวิ่งหนีไปหลบอยู่ในอาคารร้างแห่งหนึ่งโดยมีเจ้าปีศาจขยันตามจี้ไปติดๆแล้วพระเอกก็เพิ่งโผล่มาช่วย นายเอกจึงได้ขอร้องให้เขาช่วยจัดการกับปีศาจก่อน หลังจากนั้นพระเอกก็เข้าไปตะบี้ตะบันต่อสู้กับปีศาจโชว์ความเท่สาวมองอยู่พักหนึ่ง จนสามารถจัดการกับมันได้และเก็บหินวิญญาณกลับไป จากนั้นอธิบายให้นางเอกฟังว่าเมื่อปีศาจโลกีตายแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งนี้ และถามเธอว่าเธอจำอะไรไม่ได้จริงๆหรอเธอบอกว่าถึงฉันจะไม่รู้อะไรก็ช่วยอธิบายให้เข้าใจหน่อยจะได้ไหมล่ะ และส่งมือให้เขาช่วยพยุงเธอหน่อยเพราะไม่มีแรงจะเดินอยู่แล้วพระเอกก็ยังนิ่งเฉยเธอจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเลขากลายเป็นปีศาจ และปีศาจพยายามไล่ฆ่าเธอแบบไม่มีเหตุผล เล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อหาว่าเธอบ้า พระเอกบอกว่าชะตากรรมของเธอนั่นแหละที่เรียกหาพวกมัน นางเอกฟังแล้วก็ยิ่งงงไปใหญ่ว่าชะตากรรมบ้าอะไรกันเนี่ยและถามพระเอกต่อว่าพวกมันออกไปจากเกาะเชจูได้ไหม เขาตอบว่าไม่ว่าเธอจะไปไหนปีศาจโลกีจะตามไปจนตราบจนวาระสุดท้าย มันจะล่อลวงเธอและมาในรูปแบบมนุษย์ทำใจรับโชคชะตาของตัวเองเถอะแล้วเขาก็หายตัวไป ด้านโยฮันก็ตามรอยปีศาจและสัมผัสได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากเศษหินที่ตกอยู่ พระเอกเอาหินวิญญาณกลับมาผนึกและขอให้พวกมันถ้ามีโอกาสได้เกิดใหม่ก็ขอให้มีชีวิตที่ดีเฉกเช่นมนุษย์ทั่วไป เมื่อพระเอกมาหาคุณย่าแฮนยอคุณย่าบอกว่าถ้าผู้หญิงที่พระเอกเจอคือวันยอนจริงเธอต้องมีเครื่องหมายแน่และมันต้องแสดงออกมา พระเอกมากินข้าวฟรีบ้านคุณย่าบ่อยๆจนหลานสาวคุณย่าชักไม่พอใจที่พระเอกทำแบบนี้ตลอดแต่พระเอกก็ไม่อยากหาเรื่องกับเด็กและรีบปลีกตัวออกไป โยฮันโทรรายงานคุณพ่อจางและบอกว่าชักอยากเจอชายชุดดำคนนั้นแล้วและถามว่าคุณพ่อจางเคยเจอเขาไหมคุณพ่อเล่าว่าเคยเจอครั้งหนึ่งตอนที่มาที่เกาะแห่งนี้และรับรู้ได้ว่าเขาน่ากลัวมากโยฮันจึงได้โม้ว่างั้นก็ชักยิ่งอยากเจอซะแล้ว นางเอกรู้สึกนอนไม่หลับเลยกินทั้งยานอนหลับและชาที่คุณพ่อจางชงมาให้เพื่อจะได้หลับๆไปหลังผ่านเรื่องร้ายๆมาทั้งวันแต่ก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดีแล้วจู่ๆพระเอกก็โผล่มาในห้องเธออดสงสัยไม่ได้ว่าจะมีปีศาจโผล่มาฆ่าเธอที่นี่อีกไหม พระเอกเลยยื่นหินปีศาจให้ดูและบอกว่ามันมีอยู่ทุกที่และอาจโผล่มาจากที่ไหนก็ได้พวกมันนับจำนวนไม่ได้ นางเอกจึงได้บ่นว่างั้นจะทำไงดีจะให้ฉันนอนคุดคู้อยู่ที่นี่ไม่ได้ออกไปไหนกันเลยเหรอ งั้นตายซะยังดีกว่าแม่ก็ตายไปแล้วอาแท้ๆก็ยังอยากให้ตายอีกอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีอยู่แล้ว ไม่อยู่อย่างเจ็บปวดก็ตายอย่างเจ็บปวดจึงได้ขอให้พระเอกมาเป็นผู้อารักขาแต่พระเอกก็ไม่เอาด้วยเธอจึงได้ถามว่าไม่ได้มาปกป้องเธอเหรอ นึกว่าปิ๊งกันตั้งแต่แรกเจอเลยตามมาซะอีกแหมนางเอกหลงตัวเองเอาเรื่องเหมือนกันจากนั้นก็บอกให้เขารีบๆตกลงเถอะเลิกลังเลแล้วมาปกป้องเธออย่างเป็นทางการพระเอกถึงกับถามว่าเธอบ้าไปแล้วเหรอคิดว่าเธอมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ นางเอกเลยคิดว่าพระเอกอาจยังไม่รู้ว่าตัวเธอน่ะมีมูลค่ามากเพราะว่ารวยมากจึงได้เอาสัญญาออกมาและบอกว่าเขาจะเรียกเงินเท่าไหร่ก็ว่ามาเลยจากนั้นก็ถามว่าเขาชื่ออะไร พระเอกตอบว่าชื่อพาน แต่พระเอกก็ยังไม่สนใจอยู่ดีและจะรีบเดินออกไป เธอจึงได้ขอให้เขาช่วยอยู่เป็นเพื่อนเธอแค่คืนนี้สักคืน โดยบอกว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่จะชวนผู้ชายค้างอ้างแรมด้วยหรอกนะ แต่เพราะว่าคืนนี้กลัวมากจริงๆ แล้วนางเอกก็ผล็อยหลับไปเพราะฤทธิ์ยา พระเอกสงสารก็อยู่เฝ้านางเอกทั้งคืน และได้เห็นเครื่องหมายบนตัวของเธอที่มีรอยแผลเป็นด้วย พระเอกคิดว่านางเอกคือวอนจองกลับชาติมาเกิดจริงๆ รุ่งเช้านางเอกตื่นขึ้นมาเห็นพระเอกเซ็นชื่อในสัญญาก็ดีใจมาก แต่เมื่อเห็นเขาไม่ระบุเงินเดือนจึงคิดไปว่า หรือเขาอยากได้ค่าตอบแทนเป็นอย่างอื่น พระเอกกลับมาที่ปิดผนึกหินและคิดถึงวอนจองด้วยความเจ็บปวด คิดถึงสัญญาที่นางบอกว่าจะกลับมา เขาไม่รู้ว่าควรขอบคุณนางที่จำเขาไม่ได้หรือโกรธนางดี เพราะในอดีตตัวเขาเองก็ได้ทำร้ายนางไว้เหมือนกัน